ว้าย ในวินาทีสุดท้ายคุณผู้ชมขาในวินาทีสุดท้ายได้พบเจอแต่ความสุขความเจริญนะคะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับเจเจคนสวยคนดีคนเด่นคนดังคนเดิมอีกแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะกับช่องฉุยฉายสายปั่นเหมือนเดิมเลยโอ้ my goodness เหมือนเดิมคุณผู้ชมค่ะวันนี้เจเจขอพาไปเล่นพี่วัวอีกแล้วพี่วัวตลอดชีพตลอดไปและการนาชั่วกับชั่วกันของเจเจเองค่ะคุณผู้ชมค่ะ มาคุณผู้ชมค่ะขอไม่พูดพร่ำทำเพลงมาเลยดีกว่านะคะ มา bet ละ20เปิดโทโบแล้วก็ไปที่50 auto หวานๆคุณผู้ชมขา ไรไรไรเฮ้เฮ้สนุกมากเพลงไม่ไหวคุณผู้ชมขาเชื่อมา คุณผู้ชมว่าไง ว่าไง พี่วัวจะกระโดดหรือไม่ เอาใจช่วยเจเจเหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชมขาขอไม่หวั่นแม้วันมามาก ยังไงเอ่ย มาเลย มาเลยคุณผู้ชมขาแบบหวานหวานแบบมาเลยหวานหวาน เอา มีแอบกระตุกเล็กน้อย คุณผู้ชมว้ายโดดไม่โดดโดดแล้วหนึ่ง โอ้ my goodness คุณผู้ชมค่ะเวอร์นะ เวอร์นะมาเลยมาเลยแบบปังๆมาเลยแบบปังๆนะคะ นี่ bet ละ20กันนะคุณผู้ชมค่ะจะแตกหมื่นหรือเปล่าลุ้นกันเวอร์อุ๊ยหน้านี้สวยไม่ไหวมาเถอะหน้านี้มาเถอะอ่ะยังไม่มา เอ๊ะหรือว่ากูว่าแล้วสู โอเค165 บาทยั่วคุณผู้ชมค่ะไปต่อกันหวานๆเลยค่ะ มายังไง bet ละ20หวานหวานหมดแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะไปต่อการเพิ่ม bet ละ40และไปต่ออีก50 auto เป็นไปได้ยังไงกระเทยใจป้ำอีกแล้วค่อยๆไต่ขึ้นไปแบบหวานๆคุณผู้ชมค่ะ อย่าได้กลัวอย่าได้แคร์นะคะ Oh my goodness หรือเปล่า ยังไง งงอ่ะพี่สาวทำไมเป็นแบบนี้เอ่ยอะไรยังไง เอ้ย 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 คุณผู้ชมค่ะ มันก็เกินไปนะคะ รอนานมากอีดอกได้800เน็ตหีหมาอีกแล้วอัปรีจันไรกับกูนะ อีห่ารากไส้ มาแล้วคุณผู้ชมค่ะเรื่อยๆเลยเรื่อยๆเลยนะคะ เรื่อยๆเลยมาทีละ60ทีอะไรว่าไป40ว่าไป bet ละ40 บาทคุณผู้ชมค่ะ ว่ายังไงเอ่ย อุ๊ย หน้านี้สวยแต่ได้น้อยนะคะแต่ได้น้อย ยังไงยังไงยังไง อุ๊ย แอบสวย420ว่าไงล่ะว่าไงล่ะ มันเป็นยังไงหรอถามจริง ไม่มาไม่กระโดดให้ว้าย big win แล้วคุณผู้ชมขาหวานหวาน big win อีกแล้วค่ะคุณผู้ชมขาหวานหวานมาเลยหวานหวานมาเลย big win รอบนี้เท่าไหร่ 1,200 บาท 1,200 บาทว่ากันไปยาวๆคุณผู้ชมขา อ่ะ ไปต่อเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะไปต่อหวานหวานยาวๆมาเพิ่มเป็น bet ละ80 บาทคุณผู้ชมค่ะ ว่าไง50 auto มาเลย ได้ไม่ได้หมดไม่หมดให้มันรู้กันตรงนี้นะคะคุณผู้ชม มาแล้วค่อยๆได้แล้วทุน 5,000 บาทว้ายมาแล้วคุณผู้ชมค่ะ big win รอบนี้ 1,600 บาทหวานๆชิมรางไปก่อนนะคะ มาคุณผู้ชม อุ้ยอุ้ยอุ้ยยังไงอุ้ยยังไง ยังไง ยังไง มาแล้วมาแล้ว อะไรอ่ะได้ยังไงได้ยังไงมาเถอะ ถ้วยทองมาเถอะถ้วยทองมาเถอะลูกสาวแม่ มาเถอะลูกมาเถอะลูกยังไง ยังไงอุ้ยจะหมดเลยคุณผู้ชมหาไม่มาเลยนะอุ้ย แอะน่ะไม่กระโดดอีกแล้วว่าไง แม่จริงๆเลยคุณผู้ชมค่ะมาอย่าได้แคร์อย่าได้กลัวขอไปต่อด้วย bet ละ200 บาทมาใจปั้มในรอบท้ายแบบปังๆมาเลย มาเลยมาก็มาไม่มาก็หมด พูดแค่นี้นะคะ เวอร์นะเวอร์นะเงินใกล้หมดเลยเด้อสู่พี่ว่าจ๋าเงินใกล้หมดแล้วเด้อแอะแอะแอะอุ๊ย ไม่หรอ ยังไม่กระโดดอีกหรอ ยังอีกหรอ อุ๊ย มาแล้ว มาแล้วรอบนี้มาแล้ว 4,000 บาทยั่วคุณผู้ชมค่ะมา ไปต่อไปต่อคุณผู้ชมค่ะอย่าได้หยุด อย่าได้หยุด อย่าได้หยุดคุณผู้ชมค่ะโดดไม่โดด ไม่โดดหรอ แอะ หลอกเก่งหลอกเก่งไม่ไหวนะครับคุณผู้ชมค่ะ ยังไง ยังไงขาดทุนไม่ไหวดอก จะหมดแล้วว่า ว้าย ในวินาทีสุดท้ายคุณผู้ชมขาในวินาทีสุดท้ายของชีวิตเจเจ ท่านก็ยังประทานพรให้เจเจได้พบเจอแต่ความสุขความเจริญนะคะคุณผู้ชม super win 10,000 บาทโอเคจบยั่วขอยั่วแค่ตรงนี้ขอยั่วแค่ตรงนี้ พอเลยขอยั่วแค่ตรงนี้พอเลยนะคะ ขอยั่วแค่ตรงนี้ นะคะ กำไรครึ่งครึ่งคุณผู้ชมค่ะ คุณผู้ชมพูดเลยว่า PG Slot Wallet PG Slot แตกง่ายง่ายคุณผู้ชมค่ะลิงก์ด้านล่างอย่างเช่นเดิมไปหาเล่นหาเงินกอบโกยเข้าชีวิตตัวเองให้ตัวเองมีความสุขได้แล้วกระเทยทั้งหลาย ไปคุณผู้ชมค่ะไปก่อนค่ะ วันนี้มาชิมรังให้กระเทยมันดูบาย